ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมายืนอยู่ที่วัดมกุฏกษัตริยารามนะครับอยู่แถวเขต พระนครกรุงเทพมหานครนะครับขณะนี้ท่านกำลังรับชม ที่เรียกว่าทัศบารมีคือการบำเพ็ญบารมี10 ทัศของ พระพุทธองค์นะครับ การบำเพ็ญนี้ก็มีการบำเพ็ญช่วงเป็น พระเวสสันดรนะครับการให้ทานเป็นบารมีแก่ตนอย่างยิ่งนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ มีการปูนปั้นซึ่งแสดงถึง การบำเพ็ญเป็นพระเวสสันดรนะครับ ต่อไปก็จะมี ครับการแสดงทัศบารมีนี้ก็เป็นการปูนปั้นอยู่ที่หลังวัดมกุฏนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระวิทูลบัณฑิตนะครับ ซึ่งกล่าวไว้ว่าผู้มีสัจจะต่อตนเองและผู้อื่นเป็นคนดี เมื่อประสบภัยย่อมพ้นภัยได้นะครับนี่คือ การบำเพ็ญนะครับ พระวิทูลบัณฑิตนะครับ ต่อ ไปดูอีกจุดนะครับ อันนี้คือพระนราธพรหมนะครับไม่ควรคบและเชื่อฟังคนพาล ควรคบแต่นักปราชญ์ที่เป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับนี่คือ อีกบารมีหนึ่งนะครับในบารมี10 ทัศ นะครับทัศบารมีนะครับ นี่การปูนปั้น เป็น สื่อถึงการบำเพ็ญของ พระพุทธองค์ก่อนจะตรัสเป็นพุทธเจ้านะครับ ก็เดินไปอีกนะครับด้านหลังวัดนี้ก็ เดินร่มมีร่มเงานะครับระหว่างที่ได้มา ไหว้หรือกราบ การบำเพ็ญของพระพุทธเจ้าบารมี10 ทัศทัศบารมีนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เรียกว่า พระจันทกุมารนะครับนี่เป็นตอนเป็นพระจันทกุมารนะครับ แม้จะเป็น ความโลภ อยากทำความดีบางทีอาจทำให้เป็นคนมืดบอดได้นะครับนี่คือป้ายข้อความธรรมนะครับที่แสดงถึง การบำเพ็ญเป็นพระจันทกุมารนะครับ ออกไปอีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นการช่วงการบำเพ็ญเป็น พระภูริทัตนะครับคนที่ทำความดีนั้นตอนแรกมักจะมีอุปสรรคนะครับ มาทดสอบ แต่สุดท้ายก็ประสบ ชัยชนะนะครับคือนี้การมาเป็นพระภูริทัตนะครับภูริทัตนะครับพระภูริทัตนะครับ ครับ ครับผู้จะบำเพ็ญเป็นพุทธภูมิ ต้องผ่านการบำเพ็ญทัศบารมี10 ทัศนะครับ บารมีเต็มก็จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแห่งยุคนะครับ องค์นี้เป็น ช่วงที่บำเพ็ญเป็นพระมโหสถ ปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์นะครับนี่คือ ธรรมะที่ได้ในช่วงที่ท่านบำเพ็ญเป็นพระมโหสถนะครับ ครับก็เดินไปเรื่อยนะครับตอนนี้เห็นไหมครับ มาชม หรือมาสักการะ การบำเพ็ญ ทศบารมีของพระพุทธเจ้า นะครับ รูปนี้ก็เป็นการบำเพ็ญช่วงเป็นพระเนมิกราชนะครับ มีข้อคิดธรรมะไว้ว่าการแน่วแน่มั่นคงในความดี เป็นสิ่งเกื้อกูลให้ประสบความสำเร็จได้นะครับนี่คือ การบำเพ็ญเป็นพระเนคขมิกราชครับ พระเนมิราชนะครับพระเมนิราชนะครับ ครับ ก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นบารมี ทศบารมีนะครับ นี้ ในช่วงนั้นท่าน ได้บำเพ็ญเป็น พระสุวรรณสาม มีข้อคิดที่ว่า ความคนมีเมตตาคือคนที่มีความรักและปรารถนาดีทั้งแก่คนที่เป็นมิตรและศัตรูนะครับ คือเมตตาที่แท้จริงคือต้อง เมตตาทั้งมิตรและศัตรูนะครับนี่คือ การมาเป็นพระสุวรรณสามนะครับ ครับ ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้คือการบำเพ็ญเป็น พระมหาชนกนะครับ มีข้อคิดธรรมะที่ว่าความภาคเพียรนำไปสู่ความสำเร็จได้นั้น ต้องมีความเพียรที่ประกอบด้วยความรัก นะความเข้าใจนะครับ ย่อมจะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงนะครับในข้อความไม่ค่อยชัด นะครับขอไปถ้าอ่านตกหล่นนะครับ นี่คือการบำเพ็ญเป็นพระมหาชนกนะครับ ถือความเพียรภาคเพียร เป็นสำคัญนะครับ และอีก ทัศหนึ่งนะครับที่พระองค์ทรงบำเพ็ญก่อนจะครบทัศบารมีนะครับ องค์นี้ในช่วงที่บำเพ็ญเป็นพระเตมีนะครับ มีข้อคิดที่ว่าคนที่ประสบความสำเร็จนั้นต้องรู้จักรอเวลานะครับนี่คือข้อคิดจากการ บำเพ็ญเป็นพระเตมีบ้ายนะครับ ครับ ขอเชิญนะครับถ้าทุกท่านมีโอกาสนะมาชมและมา มากราบสักการะนะครับ ในการบำเพ็ญ บารมี10 ทัศของพระพุทธองค์นะครับณ วัดมกุฏกษัตริย์นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ต้องเข้ามาด้านหลังนะครับ นี่ก็ มีการสร้าง ไว้ เรียงรายจนครบบารมีทั้ง10 ทัศนะครับ ขอเชิญนะครับมาชมมาสักการะได้ที่ หลังวัดมกุฏกษัตริยารามนะครับ ขอขอบคุณท่านที่ได้รับชมนะครับ